สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาขายของนะคะ ก็เป็น Carboot sale นะคะ ก็เป็นตลาดนัดเปิดท้ายนั่นเองนะคะ ก็จะมีที่นี่นะคะ ทุกวันพุธกับวันเสาร์นะคะ แต่วันเสาร์เราไม่ได้มากันนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นของที่กิ๊กนำมานะคะ ก็จะพามาดูของที่นำมานะคะ วันนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะคะ เราก็จะเปลี่ยนของไปเรื่อยๆนะคะ บางวันก็บางอาทิตย์ก็มีแบบเดิมบ้างนะคะ บางอาทิตย์ก็เปลี่ยนไปวนไปนะคะ แต่ส่วนมากจะเปลี่ยนนะคะ เพราะว่า บางคน เขา เห็นซ้ำๆบ่อยๆ เขาก็ไม่อยากซื้อนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนของนะคะ แต่บางคนก็แปลกนะคะ อาทิตย์นี้ไม่ได้ซื้อนะคะ พอเราเอามาอีกอาทิตย์หนึ่งเราไม่ได้เอามา ก็มาถามหานะคะ ก็ต้องเอากลับมาให้เขานะคะ ก็ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรที่กิ๊กเอามาบ้างนะคะ สำหรับตลาดที่เรามาขายนะคะ ก็อยู่ที่ท็อกซี่นะคะ ประมาณลิงคอนนะคะ ทุกคนคนไหนที่อยู่แถวนี้ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกิ๊กได้นะคะ สำหรับของที่เราเอามาประจำนะคะ ก็จะเป็นพวกเงินพวก ต่างหูแหวนนาฬิกาสร้อยคออะไรที่เป็นเงินนะคะ อันนี้ไม้เดินนี่ก็เป็นเงินเหมือนกันนะคะ หัวก็จะเป็นเงินเนาะ ก็เราก็จะเอาพวกเงินนะคะ มาประจำนะคะ คนไหนมีทองขาดทองเก่าหรือว่าทองที่ไม่อยากใส่แล้วเบื่อแล้ว อยากจะมาทำเงินก็สามารถนำมาขายให้กับเราได้นะคะ เราให้ราคาดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองไทยทองอะไรเรารับซื้อหมดทุกอย่างนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ คนไทยนะคะ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ แวะเข้ามาที่ ตลาดนัดเปิดท้ายตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมทักทายกันนะคะ ก็ สำหรับ กิ๊กนะคะ ก็ เอามาโชว์ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเขาก็จะเปิดให้คนมาซื้อของกันแล้วนะคะ กิ๊กก็จะให้ดูไปสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ได้เวลาที่คนมาแล้วนะคะ กิ๊กก็ขอตัวไปขายของก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ